เออแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับมันมันก็เป็นแค่อุเอ่ออุบัติเหตุอะครับ
ฉันเป็นครูปกครองนะ เธอไม่ต้องยุ่งหรอก
แต่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของเด็กแฟรงค์นะครับยังไงผมก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
แต่ครูครับ มันก็ไม่ยุติธรรมหรือเปล่าครับที่มาสั่งพักการเรียนเพื่อนผมอะ
เด็กแฟคกำลังถามหาความยุติธรรมให้กับเด็กห้องธรรมดางั้นเหรอ
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าผมอยู่ห้องไหนอะมันจะเกี่ยวได้ไงอะผมก็ทำเพื่อนผมก็ทำเนี่ย มันก็ต้องผ่านพักการเรียนทั้งคู่นี่ครับ
ไอ้เหี้ย
เอองั้นมึงกับกูก็เริ่มเพื่อนกันเลยไหม
อ่าไม่ไม่เออ
วันนี้วันนี้
หลังจากเรื่องในวันนั้น ผมก็ยังไม่รู้ว่า พลังของผมนั้นคืออะไรกันแน่ ซึ่งผมก็คิดไปแล้วว่าผมน่ะอาจจะไม่มีพลังจริงๆก็ได้ ผมก็เลยบอกอาจารย์ไปว่า ผมนั้นไม่เหมาะสมกับห้องแฟก แต่ว่าไอ้เวฟ
พวกมึงจะกลับไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ก็ได้มาบอกเรื่องนี้
ทำไมเธอคิดแบบนั้นล่ะ
ทำไมถึงพวกคุณได้อยู่ห้องแฟก คำตอบก็คือ พวกเราจะไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป
ครูปอม ครูทำอะไรพวกผมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ตั้มโอ้โหโอ้โหหืม
โอ้ย เอ้ยหวัดดีพวกน้าน้องเดือน
โอ้ย
มาครบแล้วสินะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเราจะขาด น้องโตเอ้ย ขาดใครไปสักคน ใช่ไหม
ไม่ใช่ขาดไอ้ ขาดไอ้โอม
อ๋อ
ไอ้โอม
ขาดไอ้โอม
ไอ้ตาลือตกบ้านอ่ะเออน่ะเคยได้ยินป่ะ ไม่เคยโอ้จบแล้วตามเทรนไม่ทันได้ไงเออช่างมันเถอะ
อ๋อรู้จักเดือนเดือนกับโต
พอเหอะ เดือนกับโตนี่มันมาบ่อยจังวะ ว่าเป็น
เขาดังเขาดัง
เขาดังเหรอ
เขามีชื่อเสียง
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอาเข้าเรื่องดีกว่าอ่ะ ว่าอะไรวะ ใครมันกดคีย์บอร์ดวะเฮ้ยฮัลโหล
อ๋อนี่ไงไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไงกดอยู่
อ๋อไอ้นั่นนะ
เรากด
เอ้ยกดเบาๆหน่อยโหมันรำคาญเข้าใจไหมมันรำคาญ
เอ่อ ทุกคน
อืม
วันนั้นไอเว็บที่มันโชว์ศักยภาพวันนั้นอะ ทุกคนว่าเป็นเรื่องอะไรวะไอพวกหน้าน้องโต
เวทมนต์เหรอ
เพอเจอร์อันนี้ใหญ่มากไปปะ
อ้าวแล้วเธอคิดว่าเป็นเรื่องอะไรล่ะ
ไม่รู้อะแต่ไม่ใช่เวทมนต์ละกันอะเพราะไม่มีไม้กายสิทธิ์
งู
เออ
พาม
ไม้เอาไปยัดตูดน้องเดือน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวไอ้นี่จะน้องเดือนน้องโตเนี่ยเขาดังขนาดนั้นเลย
ดังดัง
อ้าวแล้วแล้วคิดว่าทำไมโรงเรียนต้องปกปิด ชื่อนี้วะเอ้ยเกี่ยวกับเรื่องนี้วะ ฮะพวกนายสองคน
ครูอาจจะรอให้พวกเราพร้อมกว่านี้ก็ได้นะ
โห
โอ้พร้อมจังเลย
จริงเลยอ่ะพวกเอง
โอ้ย
โอ้ยหนอคนบ้าน
ตีพวกกูคนละคนด้วย
ตีมันก็ทอด เอา
ตีหาพ่อมึงไอ้สัส
ไอ้คนที่มันต้องแบบ พูดเนี่ยจะไม่พูดหน่อยเหรอ
พูดดีน้องชิน
ไม่ใช่เขาชื่อเวฟผิดชื่อ
อ๋อ
จำชื่อเพื่อนให้มันได้บ้างดิ
จำเลยชื่อพ่อแม่เพื่อน
ดูดูดู
อะ ฮะ
ผอครับคนนี้ชื่อยศธรหรือชื่อเล่นเขาชื่อเวฟครับเป็นนักเรียนคนแรกที่รู้ศักยภาพของตัวเองก็คือสัมผัสคอมระยะไกลครับท่าน
สัมผัสงั้นเหรอเอองั้นก็แสดงว่าไม่สามารถควบคุมจากระยะไกลได้
ตอนนี้ก็อาจจะใช่ครับแต่ภายในอนาคตก็ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับแต่ตอนนี้ถ้าเขาได้เสียบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในคอมเครื่องนี้เขาก็สามารถควบคุมจากระยะไกลได้เลยครับ
งั้นแสดงว่าตอนนี้พวกเด็กๆกำลังแอบฟังเราอยู่สินะ
อย่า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 ไปยุ่งกับคอมฟังผอแบบครู
เฮ้ยคอมมันแลกอยากได้
เฮ้ยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเขาพูดอะไรกันอ่ะเฮ้ย
เออ
โอเคครับ แล้วผมกำลังจะถอด
เฮ้ยอย่าพึ่ง สวัสดีนักเรียนทุกคน คุณเก่งมากนะวสุธรแต่ผมไม่ทำอะไรพวกคุณหรอกแต่ผมจะรู้แล้ว แต่จงเก็บ part นี้ไว้เป็นความลับด้วยล่ะเข้าใจไหมพวกเรียนทั้งหลายขอให้เก็บ part นี้ไว้เป็นความลับด้วยสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยล้วนมีแต่การพัฒนารวมถึงมนุษย์เช่นกันจงจำคำนี้ไว้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวปิดคอมก่อนแล้ว
อย่าเพิ่งปิดเล่นเกมก่อน
ปิดไปเลยแหมทีนี้ไม่อยากปิดปิดไปเลย
โอ้เครื่องนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะ เออเอ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเอ้า
เอ้า เอ้า เอาดูดยาไม่ชวนเอามาแบ่งบ้างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายายเดี๋ยวกระจกแตก
ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้เรื่องอะไรนะเหมือนอะไรอะไรพลังพิเศษอะไรพิเศษวะ
อ๋อเล่นเกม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 มีพลังพิเศษ ไปจิ้วจิ้วไปเลยไปหาน้องเดือนไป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 
ไปเถอะไปเถอะ
ไปไปไป
ไปจะเอาสองคนไป
ไปสุดด้วยกันเปล่า
เฮ้ย
ปล่อย
โยนมาโยนมาขอขอขอ
อยู่ด้วยกันก็ได้ไป
โอ้ยโอ้ยน้องเดือนน้องเดือนน้องเดือนช่วยดู
มาอยู่ห้องแฟนได้ไงวะเนี่ยไอ้สองคนเนี้ยอ้าว อุ้ยนินทาอุ้ยไม่เห็นโทษครับ
อ้าวไหนๆวันนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะใครที่รู้พลังของตัวเองก็ออกมา present ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อกรณ์ พลังพิเศษของผมคือไม่หลับไม่นอนชักว่าวตะคืนมาชื่อชื่อจริงผมชื่อเดือนธนนทโตนี่ โอเคครับผมครับ เอ่อชื่อเออลูกน้องผมชื่อแอนขอบครับ
อ้าวต้าทำไมยังไม่ย้ายห้องอีกเหรอ
ผมชื่อตั้ม ดูบัตรประชาชนครับ
โอเคครับ โอเค
ชื่อตั้มครับเป็นพี่น้องฝาแฝดครับ
อืมโอเคไม่มีปัญหาโอเคโอเคกูมองผิดเอง
อืมอืม
อ่ะเอาไป
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อตั้ม พลังวิเศษของผมก็คือ เรียนรู้เร็วนะครับผมครับ
สวัสดีเราชื่อน้ำตาลนะศักยภาพของเราคือสามารถอ่านใจคนได้ และสามารถรู้อดีตของสิ่งของได้
แต่ลองอ่านสิ่งของชิ้นนี้สิ
ไม้นี้เป็นของคนที่ชื่อตุ้ยนุ้ยว่าแต่ ตุ้ยนี้ตุ้ยนุ้ยคือใครเหรอ
อ๋อตัวนี้เหรอมันเป็นชื่อเก่าของไอ
เฮ้ยหยุดอย่าพูด สวัสดีเราชื่อแคลร์นะ เราสามารถอ่านใจคนได้
ไม่เชื่อเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอ่านใจกูดิ
ดูเหมือนว่านายแอบชอบเพื่อนเรา เพื่อนในห้องเราเนี่ยมานานเหมือนกันนะ เดือนหนึ่งแน่
วันแรกไป ป่าเปล่า
สวัสดีครับผมชื่อแจ็คสวัสดีครับผมชื่อโจ พวกเรามีศักยภาพที่เชื่อมถึงกันครับ
เชื่อมถึงกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อวิชัยทรายเงินชื่อเล่นชื่อโอมครับผมมีความสามารถในการฆ่าน้องเดือนแล้วก็เสกโนเกียได้ครับ พลังวิเศษของผมก็คือ การดื่มโอวัลตินสมาร์ทได้ทุกวี่ทุกวันครับ
ใช่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ที่จริงแล้วผมจะไม่เจอศักยภาพหรอกครับแต่ผมมั่นใจโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ว่าผมมีศักยภาพดีครับผม
โอเค
แล้วคุณรู้ไหมครับศักยภาพ
เฮ้ย
ครูไม่ได้ก่อนโอติสมัส
อ๋อ
ผมสามารถทำให้คนหัวเราะได้ครับผม
จัดจัดดิ
อะ
เอาเอาดิ โชว์ให้เพื่อนๆเห็นเลย
The day before ครับ เอาทำไมไม่มีใครต่อเลยอ่ะ อุตส่าห์ตกภาษาอังกฤษทั้งห้องเลยนะโอเคงั้นกูต่อเอกก็ได้ ทำไมครับวันนั้นวันนั้นผมไปเซเว่นผมเจอพนักงานคนหนึ่งถามผมนี่ไม่อยากไปกลับไปเลยครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าพนักงานถามว่าเวฟไหม ผมบอกผมไม่ใช่ผมไม่ใช่นี่โอมเองผมผมไม่อยากเป็นเวฟครับแต่ผมอยากแดกตีนนะ
โอ้โห
ไม่หาครับ
เออไม่อาครับไม่หาไปละ
นี่ก็หาแล้วไอ้เหี้ย
เราชื่อเวฟ ศักยภาพก็รู้ดีอยู่แล้วนะ
เฮ้ยมึงกินดังอย่างวะเฮ้ย
อ่ะไม่เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเกย์เปล่าเป็นเป็นลำดับสูตรน้องสูตรสูตรสูตรโซนเลยนะเว้ย เค อาร์ ที วี ช็อปเอาไปน้องพึ่งน้องขนมพึ่งกับขนมน้องเต่า
อ๋อขนมพึ่งกับขนมน้องเต่าเป็นไงวะ
แต่ แต่แต่ไอกระดองมันจะแข็งๆหน่อย
อ๋อมันกินกระดองดิก็กินแค่ตัวมันไง อืม
แต่มันโคตรโขมเลย
อะไรผมเออ
แล้วปากกาที่ยืมเราไปล่ะ
อ่า คือแล้วไม่ใช่หรอคือแล้วไม่ใช่
ไม่เห็นมีเลย
ทำหายปะเนี่ยอีกแล้วเหรอของกูทำหาย
คืนไป
ทีหลังไม่ต้องยืมแล้วนะ
เอ้า
ชี้
อ่า อ่า
เป็นไงล่ะมึง ไปหาคืนเขาเลย
ใหม่ให้ก็ได้ปะวะซื้อใหม่ให้ก็ได้ปะวะ
โอ้มึงคิดงี้ไงคิดอย่างงี้ไง
อย่าหม้อสาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ฝากข้อสอบฝากข้อสอบด้วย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฝากด้วยนะเคนะ
เอาแล้วเดี๋ยวเอาไปตอนไหนเนี่ยเอาเอาไปคืนตอนไหน
หาว่าเทน่า
เออ เออไอชิบหายละ
อะไรวะ อะไรอ่ะ
เออ
เอาเอาหา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
นั่งกับ
นั่ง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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พี่แต่เราเปิดดูเอ็มเงี้ยกระเป๋ากัน
เออ เฮ้ย
เฮ้ย ข้อสอบ
เฮ้ย
เรียนพวกนั้นอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เออนักเรียน เห็นเด็กๆที่วิ่งมา สามสี่คนไหมอ่ะ
เออ ก็
เห็นไปวิ่งไปทางนู้นนะ
ครับ
เอ๊ะ นั่งกระเป๋าอะไรอ่ะ ที่มืออ่ะขอดูหน่อยสิคุ้น
เป็นมันเป็นแค่กระเป๋า
ไหนขอครูดูหน่อยสิ
ไม่ครับ
เฮ้ย กูไม่อยากจะตีนักเรียนนะแต่ว่าขอของหน่อย
ไอโอมไม่เข้าไปโอม
ไม่อยู่กูโดนอีกอ่ะ อ่าไม่ครับไม่
เอาของมา
ไม่ครับมันเป็นก่อนไม่แต่ถุงยางที่ใช้แล้วครับ
เออ ขอครูดูหน่อยครูอยากรู้ให้แน่ใจ
ไม่ ไม่
เอามา
เอาเอาไปที่คุก
ไอ้เชี่ยโอมชิบหายแล้ว
เดี๋ยวมันมันมันมีแต่ถุงยางที่ใช้แล้วไม่เป็นไร
อ่ะ เอาแล้วข้อสอบอ่ะหายแล้ว
เออครูขอโทษนะ
ไม่รู้ อ่า
มัน
อ่ะ
มันเหมือนกันเฉยๆอ่ะครูไปก่อนนะ
เอ้า
ฮะ
เฮ้ย
เฉยเฉย what the fuck
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรีบเปิดดูก่อนรีบเปิดดูก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
ดูก่อน
เออ
มีอะไรปะ
ทำไมของมันหายหมดเลยวะเออ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ทำไม ทำไมทำไมเลือกกูออกวะครับ
เอ้ย
กระดาษซับก่อน กระดาษซับก่อน
โอ้ยมันเออมันไม่หยุดไหลเลยอ่ะ เฮ้ย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอเขาว่าน้องก่อนแป๊บนึง
เออเออเออ ไอเดี๋ยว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 ไอโอม
เนาะ
หรือว่านี่เป็นพลังพิเศษของมึงก็ได้นะเว้ย
กูว่าไม่ใช่ว่ะใช่
ใช่ดิเรื่องมันออกอ่ะ
กูเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ย
เอ้า
แป๊บนึงเขามาคุย
เฮ้ยคิดว่าใช่แน่ๆก็มันต้องเป็นพลังพิเศษของไอโอมแน่ๆเลยเฮ้ย เราต้องหาพลังพิเศษของเราบ้าง
ไอ้ฟอกขอโทษ ไอ้ฟอก